ผู้ใดตบมือขอให้ถึงหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ คันบ่เว้าเรื่องนี้ก็คือสิบ่ตบให้หลาดอกเนาะเบิ่งทรง
เอาจอบฟังอยู่จอบฟังอยู่
โอ้ยเนาะถือเลขว่าจ้า
สุยอยู่จ้า
เออ คือว่าจังสันอันว่าจังไหนก็พ่อ
อุ้ยนี่แหม่
เอ็มซีบ่
กระเทินให้คันบ่มีอีหลีก็คือบ่แบ่ง500เก่าๆเขียนมาซะนี่เด้
อีหยังล่ะนี่ ฮะพ่อ
เอาอ่านดู
โตอีหยังล่ะเบิ่งบ่ออก
บอใบไม้ทอทง26 9621ปทุมธานีกระบะสีบรอนซ์นะครับน่าจะไปหารถของท่านว่ามันยังให้กันสันเอง
บ่แม่นเอาถุงนี่ล่ะใส่เงิน
คืออยู่วันนี้
เอาเด้อบาดนี้เด้อ
เอา
เอาผู้ใดสิเอาเงินให้ล่ะใส่ถุงตัวนี้ล่ะ
สีเมียบ้านแล้วเด้
ควันสินี่แม่น
สีเมียบ้านแล้ว
ค่ารถ
ตามรถ เอาเริ่มตั้งแต่วันนี้
ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า
เอาใส่ถุงวันนี้นี่ใส่ถุงมาน่ะเมียบ้านนะเด้บ้านเนี่ย
กระเทินช่วยกันหาร
ไป
คนละครึ่งมา
หารกับพี่ลำพี่อุ้งอิงไปเอา เอามาเนี่ย
เด็กกาดำก็ทุกม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนผิดหวัง ได้มีที่พึ่งที่พัง ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ยังเป็นหมอลำจึงทำแค่บุญหมอสามยามน้ำสิ่งใดที่มี หอบเอาความฝันพร้อมทำทุกงานแห่งเส้นทางนี้ตัดทุนเก็บขาเก็บมี ขอเพียงได้ ในวงพร้อมกันนะจ๊ะ ขอเอาความหวัง ออกอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลหากฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้นั่งลง ใจ ให้ พอหัวหน้าวงจะเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางหลำสาว บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องให้เรียนร้องก่อนลำจนว่าได้เทื่อมี FC น้ำเขา ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณบ้านฮักทุกๆหลังนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อแม่ FC ทุกคนที่ เอ็นดูอีหลาและฮักแพงอีหลามาอยู่ตลอด ขอบพระคุณที่อยู่สู่เด้อจ้าระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกอย่างนะคะที่ทำให้เด็กคนนี้อีหลาฮักพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าอยู่สู่พี่น้ำอีหลาเด้อจ้าเด้อ ลองได้สวยต้องลองจ้า เอาความงามมา เหมือนสองตา ผ่านเหมารถมา ส่ง ได้พบพ่อ ทั้งพ่อพบหัวหน้าวง ใจ มันยืนงงพอหัวหน้าวงจะเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางลำสาว บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆเรียนร้องให้เรียนร้องก่อนลำจนว่าได้เทื่อมี FC น้ำเขา กราบลงทางหัวหน้า สม ผู้หอ มาลัง หาน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า มวนกันต่อกันแล้วกันจ้า ต่อไปอีกหนึ่งผลงานเพลงเด้อจ้าเด้อ พิเศษพิเศษสาวโสดกันแล้วกันนะจ้า เสียงคนลือ กันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาโทนี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเข้าไปสองมือยกขึ้นมานะจ๊ะ พี่ชายหนุ่มใจดอกนะ ขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับแฟนสาวแฟนมาจากลำลาก็พอใจมีกิน ลาน้องมีกำลังไป ฝากเรือคอยมาพี่ด้วยมีสิน ใจจากบ้านโบยบินมาหากินอยู่เมืองอุดรว่าไงจ๊ะ เสียงคนลือ ตั้งแต่เศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาก็ ก็ยัง ก็แล้วแต่เขาตอนนี้มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเข้าไป มาฟังตัวฉันที่มาเราที่เป็นเมียเขามาด้วยความตั้งใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย สิเฮ็ดจังใด พอแต่ตาอยู่ สาวโสดจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ลองได้ซอยกันลองนะน้องเด้อจ้า เสียงคนลือตั้งแต่เศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าก็ ยัง ก็แล้วแต่เขาตอนนี้มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเข้าไป